แล้วค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันร้อนใช่ไหมพี่โอ
อืม
ตอนนี้ค่ะชาวประมงสงขลาเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าจับสัตว์น้ำไม่ได้น้อยค่ะหลังสภาพอากาศเนี่ยร้อนทำกุ้งปลาบริเวณชายฝั่งเนี่ยหนีหายเลยค่ะช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าสภาพอากาศเนี่ยร้อนค่ะชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐตำบลกอแตวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาต้องนำเรือออกไปวางอวนเนี่ยจับสัตว์น้ำหลายชั่วโมงเลยนะว่าจะได้ออกไปเก็บอวนแล้วก็ได้สัตว์น้ำเนี่ยน้อยกว่าปกติซึ่งจะเป็นช่วงเนี่ยทุกปีเลยค่ะโดยจะนำเรือเนี่ยออกไปวางอวนในช่วงเช้าตรู่ไม่ไกลจากฝั่งมากนักนะโดยเฉพาะบริเวณล่างเขื่อนล่างเขื่อนกันคืนเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าหน้าร้อนแสงแดดส่องลงไปถึงผิวดินน้ำเล่เนี่ยก็ร้อนจากเปลวแดดทำให้กุ้งปลาที่อาศัยโยเคกับชายฝั่งเนี่ยต่างว่ายไปอาศัยบริเวณน้ำลึกหรือว่าบริเวณที่มีน้ำเย็นพอว่างเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะขับเรือรอบเข้าฝั่งเนี่ยรอประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงจะออกไปเลยว่ามีกุ้งหรือว่ามีปลาเนี่ยติดอวนมากมายบางคนเนี่ยต้องว่างเพิ่มอีกสองถึงสามรอบนะคะว่าจะได้รับข่าวฟังทำให้แม่บ้านเนี่ยเขาก็นำสัตว์น้ำที่ได้เนี่ยค่ะไปขายต่ออีกทีนึง
อืม ใช่ บางม่านโอเจริญชาวประมงบ้านอวนกุ้งที่บ่ออิฐนะคะก็บอกค่ะว่าตอนนี้ต้องว่างอวนเนี่ยทุ่มไว้นานว่าปกติแล้วก็ได้กุ้งมาไม่มากเท่าไรนั่นอย่างที่เห็น
อืม ใช่ค่ะ
บางวันยังกระแสน้ำไม่ไหลค่ะก็ยิ่งได้น้อยลงไปเลยเหล่าเพื่อก็ตามค่ะแม้จะจับได้ไม่มากเท่าไรแต่ก็ออกไปทำประมงทุกวันนะคะเพื่อจะให้ได้กุ้งปลาไว้ประกอบอาหารในครัวเรือนช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายหรือว่าจะนำไปขายเป็นรายได้ก็ได้ค่ะเขาบอกว่า
นั่นแหละค่ะ
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายแต่ถ้าเกิดน้ำร้อนแรงปลาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
น้ำเย็นป่าตาย ใช่ขนาดเราเราก็ยังร้อนอีตายเลยนะ
เออ ใช
นี่แหละแค่นี้เห็นกุ้งก็คือได้มาแค่คิดแต่แต่ปกติอันเป็นทั้งเลยพี่โอเขาจะได้มาเยอะมากเลยนะคะ
่ อืม ใช่ นี่ได้มาสักยุ่มมือหนึ่งได้นะคะแต่
แต่ก็คือเอาไปกินในครอบครัวได้ลดภาระค่าใช้จ่ายไปในช่วงนี้
แต่ ซึ่งแม้ว่าจะได้หน่อยแต่แกก็บอกว่าก็ยังไปทุกวันนั่นแหละเพราะว่ายังก็ต้องกินต้องจ่ายมันเดิมมันนะ
ใช่ค่ะ